Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah.
は良 く な かったんです けどもね、こ の後いくら
Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong.
コスパ 展開です。
I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south.
パレス。
I'll be spreading out, call it word of mouth.
動いた。
さあ、シ ュート。
Can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about.
抜けれ ばチ ャンス。さ あ勝負。
Have your fucking cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round. Bitch, I'm legend bound, can't stop me now.
さあデパウル。さあつなぐシュート。決まった、追いついたアルゼンチン。ここで期待に応えました、待望の一発目。
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับแพ็คใหม่รอบนี้เนี่ยขออนุญาตเริ่มต้นด้วยนักเตะตัวที่ค่าพลังสูงที่สุดนะครับถ้าเทียบกับคนอื่นๆในแพ็คอื่นๆในรอบใหม่นี้นะครับ Enzo Fernandez ครับกับร่าง Show Time ครั้งแรกนะครับผมซึ่งค่าพลังไปที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับแต่ก็สามารถทำได้ถึง หนึ่งร้อยสอง แบบมีเงื่อนไขนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนนะว่าน่าสนใจมากแค่ไหนนะครับผมสไตล์เป็น box to box นะครับก็สามารถยืนได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และ ดี เอ็ม เอฟ นะครับผม Booster เป็น Dueling บวกสองนะครับก็เพิ่ม Defensive Awareness นะ Tackling Speed และ Stamina นะครับบวกไปอย่างละสองนะครับก็เน้นเกมรับความอึดเลยนะฮะเหมาะสมสำหรับพวกสไตล์ box to box เลยนะครับแล้วนี่เป็น box to box สไตล์ ดี เอ็ม เอฟ ด้วยยืนเกมรับได้ดีอีกด้วยนะครับผมสำหรับร่างนี้นะค่าพลังเกมรับแจ่มเลยนะครับเดี๋ยวผมจะกด auto ให้ดูนะครับ auto ปุ๊บเนี่ยเราจะได้ เก้าสิบเจ็ด นะครับเวลาเรา auto เนี่ยมันจะใส่ defending ไปถึง สิบสาม นะครับเพราะว่าตำแหน่งหลักจะเป็นกลางรับนะครับเดี๋ยวกดดูแบบนี้ก่อนนะพอใจหรือเปล่านะครับถ้าแบบนี้ได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับผมดูไส้ในก่อนนะครับผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับเท้าหลักคือเท้าขวานะครับผมอายุ ยี่สิบสอง ปีในเกมนะฮะสามารถเอาไปลงเล่นใน ยู ยี่สิบสาม บี ซี แอล ได้นะครับ <laughs> ดูค่าพลังข้างในนะครับผมเกมลุกเนี่ยอาจจะพอถูถูถูไถๆไปได้นะ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับเติมเกมลุกบ้างเลี้ยงบอลพอใช้ได้ครับผม ball control dribbling transition แปดสิบเจ็ด แปดสิบเอ็ด แปดสิบห้า low pass สีฟ้าครับ เก้าสิบเอ็ด lofted pass แปดสิบสี่ นะครับจบสกอร์พอใช้ได้นะ เจ็ดสิบสองเออตัว box to box ไม่ต้องจบสกอร์สูงลูกโค้งพอใช้ได้เหมือนกัน เจ็ดสิบห้า ดูเกมรับตรงนี้ดีกว่า awareness นะครับได้ boost ไปแต่ก็ยังไม่ถึงสีฟ้านะ แปดสิบเก้า นะครับผมเข้าปะทะบอล เก้าสิบห้า ดุดัน เก้าสิบแปด engagement ช่วยเกมรับ เก้าสิบ นะครับอืมความดุดันสูงทีเดียวเป็นจุดเด่นนะครับผม speed แปดสิบหก speed ต้น เจ็ดสิบสี่ นะครับเตะแรง kicking power แปดสิบเจ็ด jump เจ็ดสิบสาม และความแข็งแกร่ง แปดสิบ นะครับผม balance เจ็ดสิบห้า นะครับความอึด stamina เก้าสิบสี่ นะค่าพลังก็สวยสำหรับสไตล์ box to box นะครับผมมันก็จะทรงประมาณนี้แหละแต่ว่า Enzo ก็จะเป็นทรงแบบ box to box เน้นเกมรับหน่อยหนึ่งนะครับค่าพลังเกมรับสวยอยู่นะครับผมถามว่าจะปรับหรือเปล่า ผมลองปรับเล่นไปมาแล้วคือชอบแบบนี้มากที่สุดนะครับผมกด auto น่าจะลงตัวที่สุดแล้วนะครับไม่อยากไปลดสเกลอย่างอื่นนะครับผมจะได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณใช้โค้ชทั่วๆไปนะครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่าใครมีโค้ชของ เอ ซี มิลานนะครับใครซื้อแพ็ค เอ ซี มิลานมานะครับผมปิโอลี่นะก็สามารถใช้โค้ชคนนี้ได้นะครับเป็นสไตล์ Quick Counter Enzo จะไปที่หนึ่งร้อยสอง นะครับผมผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าโค้ชคนอื่นเนี่ยมีใครที่ทำให้ Enzo ไปถึง หนึ่งร้อยสอง ได้บ้างนะครับแต่ ไอ ดี นี้ก็มีทูเคิลด้วยทูเคิลไม่ได้นะครับทูเคิลได้แค่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับผมนี่มันจะไปเพิ่มเอ่อเข้าปะทะบอล tackling ตรงนี้นะครับผมเป็น เก้าสิบหก นะครับสำหรับโค้ชคนนี้นะครับผมอ่ะก็ทรงนี้แหละผมไม่ปรับนะครับผมคิดว่าผมลองเล่นปรับไปปรับมาแล้วอันเนี้ย auto ดีที่สุดนะครับผมไม่ต้องปรับเลยนะครับผมลงตัวที่สุดแล้วนะครับผมก็ใครจะเน้นไปเติมเกมรุกคุณก็ลด defending ออกหน่อยก็ได้นะถ้าไม่ชอบแต่แต่ engagement มันก็จะน้อยลงนะครับมันก็จะกลายเป็นสีเขียวไปมันไม่ถึงสีฟ้านะครับผมคิดว่าแบบนี้แหละโอเคที่สุดแล้วนะครับผมอ่ามาดูสกิลนะครับสกิลมีสกิลสับ Scissor Fence Sole Control สองสกิลครองบอลนะครับผมอ่าสกิลยิงก็มีปั่นไกลครับ long range curler first time shot ยิงจังหวะเดียวนะครับที่เหลือก็เน้นสกิลจ่ายบอลนะครับ one touch pass มี through passing มี weighted pass มี rolled pass มีนะครับสวยๆไปนะครับผมแล้วก็สกิลเกมรับ sliding tackle นะครับแล้วก็ fighting spirit นะครับแน่นอนครับเพราะฉะนั้นสกิลที่จะแนะนำให้ใส่เพิ่มนะครับผมเน้นเกมรับก่อนก็ดีครับ interception ใส่เข้าไปนะครับยังไม่มี man marking ก็ถ้าชอบก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ถ้าชอบให้คล่องตัวก็ใส่ double touch ไปก็ดีนะครับผมส่วนที่เหลือนะครับคุณอยากจะใส่อะไรชอบแบบไหนก็ใส่เพิ่มไปได้นะครับตามความชอบเลยนะครับผมเพราะว่าสกิลจ่ายบอลของ Enzo เนี่ยมีครบเลยนะครับไม่ต้องใส่สกิลจ่ายบอลเพิ่มเลยแล้วก็พวก pinpoint อะไรไม่ต้องใส่ด้วยเพราะว่ายืนตรงกลางอยู่แล้วนะครับยืนกลางรับเห็นเกมรับแบบนี้เนี่ยคือไม่ใช่สายเกมรับจ๋านะครับผมเป็นสไตล์ box to box นะครับที่มีค่าพลังเกมรับน่าสนใจนะครับผมสำหรับ Enzo Fernandez ร่างนี้แล้ว booster เนี่ยมันก็จะไปเพิ่มเกมรับหลายอย่างเลยนะขณะที่ร่างอื่นๆเนี่ยทำไม่ได้ถึงขนาดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบค่าพลังกับร่างอื่นให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเผื่อใครมีร่างเก่าแล้วยังลังเลว่าเฮ้ยจะเปิดดีหรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นการ์ดทีมชาติไงคือถ้าเป็นการ์ดทีมชาติเนี่ยบางคนแบบขอผ่านเลยนะครับไม่ว่าค่าพลังจะสูงแค่ไหนก็ตามถ้าเป็นการ์ดทีมชาตินี่คือขอผ่านไปเลยนะครับผม Enzo Fernandez นะครับผมเสียดายที่ไม่มีสกิลพิเศษนะเป็น Showtime ก็จริงนะครับผมในแพ็คนี้ก็จะมีสมุสไลตัวเดียวที่มีสกิลพิเศษ Visionary Pass นะครับ Enzo ไม่มีนะจริงๆน่าจะให้แบบ Game Changing Pass ก็ยังดีนะ <laughs> เออเป็นตัวแบบจ่ายบอลอะไรแต่ว่าสไตล์ของเขาเป็น box to box ด้วยไงครับมันก็เลยอาจจะไม่มีสกิลไหนที่เหมาะหรือเปล่าหรืออาจจะถ้าใส่ไปมันจะโกงเกินไปหรือเปล่าเพราะค่าพลังก็สูงแล้วนะครับผมถึงแม้ว่าค่าพลังเกมรับจะสูงนะครับผมแต่ด้วยความที่สไตล์ของเขาเป็น box to box นะครับผมเวลาเล่นเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ยืนคนเดียวนะครับยืนกลางรับคนเดียวเนี่ยอาจจะ มีหลายจังหวะนะครับผมที่เติมเกมรุกขึ้นไป เวลาเราบิวอัพเกมขึ้นไปครับผมถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้กดวิ่งนำทางไป เขาก็จะมีบางครั้งที่วิ่งขึ้นไป แต่สังเกตก็คือถ้าเราไม่ค่อยอยากให้เขาเติมนะครับ ก็ตั้งเป็น ดี เอ็ม เอฟ ไปนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะให้กึ่งๆเติมบ้างลงมาต่ำบ้างก็ตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะครับ นี่ผมตั้งเป็น ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยก็ไม่ค่อยนะครับ เพราะผมคิดว่าความสามารถของ Enzo เนี่ยเน้นยืนเกมรับดีกว่านะครับ เน้นยืนเกมรับยืนต่ำมากมากกว่าที่จะเติมเกมรุกขึ้นไป แต่ก็ให้เติมขึ้นไปบ้างนะครับ ไม่ใช่ยืนแบบต่ำอย่างเดียวเลยนะครับ อันนั้นคือเป็นสไตล์ box to box ซึ่ง ดี เอ็ม เอฟ มันก็มีผลอยู่แล้วนะครับ นี่น่าชัดๆครับผมนะมันไม่ใช่เป็นตัวที่แบบเติมขึ้นไปแล้วได้ลุ้นการทำประตูจากในกรอบเขตโทษหรือยิงไกลได้ดีอะไรขนาดนั้นนะจบสกอร์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับ แล้วก็มี skill ยิงอยู่ด้วยแหละ skill ปั่น skill อะไรเนี่ยก็ช่วยได้ดีนะครับผมแต่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ยิงหรอกครับผมส่วนใหญ่ box to box เนี่ยเวลาเติมขึ้นไปมันจะเข้าไปข้างในเลยนะครับดูฮะจังหวะต่อเนื่องเนี่ยเรากดวิ่งนำทางไปนะครับผมแล้วอีกทีนึงรู้ตัวอีกทีหนึ่งได้ยิงนี่เกณฑ์กรอบเขตโทษไปแล้วนะครับนี่แล้วก็จะใช้อาศัยจังหวะแบบนี้นะครับค่อยๆต่อค่อยๆฝากแล้วไปฝากแล้วไป ถ้าเป็นแบบเนี้ยจังหวะแบบเนี้ยโอกาสที่จะเข้าไปยิงใกล้ๆมันมีมากกว่าที่จะส่องไกลเหมือนพวก Creative Playmaker นะครับ เพราะฉะนั้น skill ยิงไกลอะไรพวกนี้ผมว่าอาจจะจำเป็นน้อยกว่านะครับผมแต่พวก first เอ่อ first time shot อะไรพวกนี้ดีนะ นี่ฮะการเติมเกมรุกขึ้นไปเนี่ยถ้าไม่ได้กดวิ่งนำทางขึ้นไปส่วนใหญ่ไม่ค่อยขึ้นไปถ้าตั้งเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะแต่ถ้าตั้งเป็น ซี เอฟ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนี่มาแล้วครับอันนี้ไม่ได้กดนะไม่ได้กดนะมาแล้วครับเติมขึ้นมาแล้วตุ้ม เนี่ยสัญชาตญาณ box to box นะครับถ้าเป็นสไตล์อื่นอย่างพวก Orchestrator หรือว่าเป็นพวก Anchorman อะไรพวกนี้อาจจะไม่ค่อยเติมลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าใช้ประโยชน์ได้ทั้งเกมรุกเกมรับเลยนะครับส่วนเรื่องของเกมรับนะครับผมค่าพลังความดุดันเด่นเลยนะครับผมเข้าบอลได้รวดเร็วนะครับแต่ว่าเวลาเสียจังหวะเสียบอลนะครับผม awareness เนี่ยมันมันไม่เยอะนะครับผมทำให้บางทีเรารู้สึกว่าเขาอยู่ไกลบอลไปนิดนึงนะครับในบางครั้งนะที่เวลาเสียบอลไวแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราโดนสวนกลับไปไวอาจจะกลับมาหาบอลช้านิดนึงกลับมาสู่ตำแหน่งช้านิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเเป็นจังหวะที่เราตั้งโซนนิ่งเกมรับอยู่อันเนี้ยผมว่า Enzo ทำได้ดีนะครับผมยืนประคองอยู่แล้วก็รอดักอะไรพวกนี้นะทำได้ดีเลยนะครับแต่ถ้าเราเสียบอลไวนี้ก็อาจจะต้องวัดดวงนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่ามีมิดฟิลด์ตัวรับสาย anchorman ยืนปักหลักค้ำสักคนหนึ่งนะและให้ box box แบบนี้เนี่ยยืนเป็นอิสระนะขึ้นรับได้อะไรแบบนี้ตามใจเขาเลยเนี่ยก็ตามจังหวะเกมเขาเลยผมว่ามันจะทำให้ศักยภาพของตัว box box ออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับกองกลางประเภทนี้เนี่ยเวลารีวิวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นจังหวะที่เท่ๆนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นมดงานนะครับแล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อนแดนกลางของทีมนะครับผมมีส่วนร่วมกับตอนกลางของจังหวะเกมรับและเกมรุกนะครับผมอาจจะไม่ใช่ตัวจบสกอร์อาจจะไม่ใช่ตัว passing killer pass อะไรแต่ว่าเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นตัวเชื่อมนะครับเป็นตัวปิดทองหลังพระนะครับเราอาจจะไม่ค่อยเห็นเขาเด่นในสนามนะแต่ว่ามันเป็นตัวที่ขาดไม่ได้จริงๆนะครับผมนี่จังหวะจ่ายบอลสั้นๆอย่างเงี้ยจำเป็นนะดักบอลได้นะครับแล้วรอถ่ายบอลรอคุมจังหวะนะครับว่าเออจะให้ออกบอลเนี่ยความสามารถในการครองบอลล็อกบอลอะไรก็ จำเป็นเหมือนกันในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้มากเยอะขนาดนั้นนะไม่ต้องพิ้วอะไรมากนะครับประมาณเนี้ยครองบอลได้ประมาณเนี้ยก็โอเคแล้วนะครับอย่าเสียบอลง่ายแค่นั้นเองนะครับอย่าอึดอัดยืดยาดนะครับนี่เติมขึ้นไปฮะ box to box นะครับไม่ได้กดวิ่งนำทางไปนะครับจังหวะเราสวนกลับนะครับแล้วเติมขึ้นไป ถ้าเกิดว่ามันมีตำแหน่งเพื่อนที่หลุดตำแหน่งไปนะครับผมอย่างเช่นพวก winger หรือ poacher อะไรที่มันอาจจะวิ่งย้อนลงไปเนี่ยสังเกตสไตล์ box to box จะวิ่งไปเติมดีมากนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าพวก hole player หรือว่า winger อะไรพวกนี้มันเติมขึ้นไปอยู่แล้วใน box to box อาจจะรอจังหวะนะครับไม่ค่อยเติมไม่ค่อยซ้อนกันนะไม่ค่อยซ้อนหน้าที่กันประมาณนี้นะครับผมเพื่อให้เห็นภาพในมุมของตัวเลขนะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับ Enzo Fernandez ร่างอื่นๆนะที่เคยมีก่อนหน้านี้นะครับ Enzo Fernandez ทุกร่างเนี่ยจะเป็นสไตล์ box to box ทั้งหมดเลยนะครับยังไม่มีร่างไหนที่มีสไตล์อื่นนะครับร่างนี้เนี่ยด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นร่างที่อยู่ในแพ็คของ European Club Championship นะครับออกมาไม่นานนี้เองนะครับผมร่างนี้เนี่ยตัน เก้าสิบเก้า จะเด่นที่เรื่องของการเป็น playmaker มากกว่านะเป็นตัวแบบทำเกมตัวสร้างสรรค์เกมซะมากกว่านะเพราะจ่ายบอลสูงมากนะครับเนี่ยเลี้ยงบอลดีมากเลี้ยงบอลกับเท้าเนี่ยมากกว่าร่างใหม่นี้เยอะเลยนะครับผมร่างใหม่เนี่ยจะเน้นที่เกมรับนะครับดูดิแตกต่างกันเยอะนะครับแต่เกมรับร่างนี้ไม่ดีนะครับเหมือนเป็นคนละคนเลย <laughs> ความอึดร่างนี้ดีกว่านะครับ box to box นี่สำคัญเลยนะความอึดนะครับผมช่วงท้ายนี่มีหมดนะถ้ามีน้อยนะครับส่วนอีกร่างหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นร่างชุดเชลซีนะครับเก้าสิบเก้า เหมือนกันนะครับอันนี้มันอยู่ใน Golden Achievement นะครับใกล้เคียงกันนะเลี้ยงบอลใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าร่างใหม่ของเราเนี่ยเกมรับดีกว่านะครับแต่เลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับแต่จ่ายบอลร่างนี้วางบอลยาวดีกว่า ส่วนร่างที่เหลือเนี่ยมันก็จะค่อยๆ ลดค่าพลังลงมาแล้วแหละนะโดยเฉพาะพวกช่วงบอลโลกเพราะว่า Enzo เพิ่งมาบูมตอนช่วงหลังบอลโลกเนาะแล้วค่าพลังก็ก้าวกระโดดขึ้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นร่างที่ค่าพลังการเลี้ยงบอลนะครับการจ่ายบอลการสร้างสรรค์เกมเนี่ยดีกว่าร่างใหม่นะครับร่างใหม่เราจะเน้นเกมรับดูดิเห็นไหมเป็น box to box สไตล์เกมรับเลยนะครับผมความแตกต่างชัดเจน อันนี้ต้องบอกว่าเป็นร่างแจ้งเกิดแล้วกันนะร่างช่วงบอลโลกนะครับน่าจะหมดสัญญาแล้วนะเนี่ย นี่เป็นร่างแรกนะที่ออกมาแบบว่าโอ้ฮือฮามากต่างกันเยอะครับต่างกันเยอะต่างกับร่างแรกๆเยอะพอได้เปรียบเทียบเราจะเห็นชัดเจนเลยนะว่า Enzo ร่างใหม่เนี่ยจะเน้นเกมรับเลยนะครับผมผมว่าเหมาะแล้วล่ะนะคือถ้าให้เลือกนะครับระหว่าง box to box ที่ครองบอลดีจ่ายบอลแม่นกับ box to box ที่วิ่งเก่งนะครับอึดนะครับแล้วก็เล่นเกมรับได้ดีผมผมเลือกแบบหลังดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นเกมรุกเนี่ยก็ปล่อยหน้าที่ให้ตัวที่ทำเกมรุกได้ดีไปนะพวกสาย Creative Playmaker พวกกองหน้าพวกปีกไปนะครับผมส่วน box to box นี่คือประมาณนี้ต้องเน้นที่ความอึดเป็นหลักนะครับผมเรื่องของความคล่องตัวการจ่ายบอลเนี่ยก็ประมาณหนึ่งพอไม่ต้องเด่นเรื่องนั้นโดยที่เกมรับไม่ดีนะครับแต่ในแง่ของการใช้งานนะครับผมคิดว่าการเลือกนักเตะประเภทนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าตัวอื่นๆนะฮะนักเตะของเราแผนการเล่นของเราเนี่ย ไปในทางไหนมากกว่านะครับบางคนอาจจะไม่ชอบ box to box เลยนะครับบางคนอาจจะใช้ Destroyer ยืนกลางรับนะครับแล้วก็ใช้ Creative Playmaker ยืนกับ Hole Player ไปนะครับผม Box to Box เหมือนเป็นตัวกลางนะครับระหว่าง เอ่อ hole player กับ creative playmaker เหมือนรวมร่างกัน <laughs> เหมือนครึ่งต่อครึ่งอ่ะก็กลายเป็น box to box นะครับผมประมาณนั้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับไส้ในด้วยนะสำหรับ Enzo ร่างนี้นะครับผมถือว่าเป็น box to box ที่ช่วยเกมรับได้ดีนะฮะไว้วางใจได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ควรจะต้องมีเกมรับสายอาชีพนะฮะเป็น anchorman เนี่ยยืนค้ำอยู่เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับผมว่าถ้าเกิดเป็นการ์ดเชลซีเนี่ยน่าจะมีคนเปิดตามล่าเยอะเลยนะครับสุดท้ายขอขอบคุณคุณผู้ด้วยนะครับที่ยืม ไอ ดี รีวิวนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจจะดีใจมากเลยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพี่น้อง ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time.
素早いパスで攻め上がっていきます。
I thought I would never be fine.
ここは 返す。シュート、止めた。
I strive just to say I'm alright.
セカンド拾え るか。
足んないんで前へ 前へ行 きたいところなんですけどもね。
And for the first time in a long time, I'm alright.
アル バレス、
I've seen a lot of change,
セカンド拾
been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.